สวัสดีค่ะนักเรียนและสวัสดีน้องต้านะคะน้องต้า
สวัสดีค่ะคุณครูฝนและสวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ
วันนี้คุณครูฝนมีกิจกรรมสนุกๆมาให้น้องต้าและเพื่อนๆทำกันนะคะ
ดีจังเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก่อนค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีคืออะไรคะน้องต้า
การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีสารใหม่เกิดขึ้นโดยสารใหม่นี้มีสมบัติแตกต่างจาก สารเดิม
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงสารใหม่เกิดขึ้น
มันจะเกิดสารที่ไม่เหมือนเดิมค่ะ
โอเคค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกิจกรรมที่ 1.2 นะคะ รู้ได้อย่างไรว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ในหนังสือเรียนสสวทหน้า 112 ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอ่านหัวข้อ คิดเป็นทำเป็นนะคะ ในขณะที่นักเรียนอ่าน นักเรียนสามารถกดพักเพื่ออ่าน และเมื่อนักเรียนอ่านเสร็จ นักเรียนสามารถกดเล่นได้ต่อเลยค่ะคะกิจกรรมนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรคะ
การเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี และสารใหม่ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงทางเคมี
เราจะเรียนรู้ด้วยวิธีการใดคะน้องต้า
การสังเกตค่ะ
แล้วเราจะสามารถเมื่อเราทำการทดลองแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
บรรยายการเปลี่ยนแปลงของ สารและ ระบุสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการทดลองคือ 1
ลูกโป่งค่ะ
ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ
ผงฟูค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำปูนใส แล้วก็
สารอะไร
สารละลาย
ผงฟู
ผงฟูค่ะ แล้วก็
แอมโมเนียมคลอไรด์
ปูนใสค่ะปูนขาวค่ะ
ค่ะ ปูนขาว ขวดปากแคบนะคะ กระบอกตวง บีเกอร์ค่ะ ช้อนตักสารจ้ะ แท่งแก้วคนสาร ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองกันนะคะ ครูจะให้นักเรียน อ่านกิจกรรมทำอย่างไรในหน้า 112 ถึง 113 ค่ะ และในขณะนักเรียนอ่าน นักเรียนสามารถกดพัก และเมื่อนักเรียนอ่านเสร็จ นักเรียนสามารถกดเล่นได้เลยค่ะ ครูคิดว่านักเรียนคงอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาอธิบายขั้นตอนการทำกันค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ มีทั้งหมด 3 ตอน เรามา อภิปรายกันค่ะว่าตอนที่ 1ทำอย่างไรบ้าง น้องต้าตอบได้ไหมคะ ตอนที่ 1ทำอย่างไร
ตอบได้ค่ะ ตอนที่หนึ่งสังเกตลักษณะของน้ำปูนใสและสารละลายผงฟูและ สัมผัสข้างบีเกอร์จากนั้น ผสมน้ำปูนใสและสารละลายผงฟู
อย่างละ
อย่างละ
5 ลูกบาศก์เซนติเมตร
สังเกตการเปลี่ยนแปลงและ สัมผัสข้างบีเกอร์ และ
บันทึกผล
บันทึกผล
ค่ะแล้วขั้นตอนที่สองล่ะคะน้องต้าทำอย่างไรคะน้องต้าตอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สังเกต ลักษณะของแอมโมเนียมคลอไรด์ และปูนขาว
ปูนขาว
ในแก้วพร้อมสัมผัสข้างแก้วแต่ละใบบันทึกผลจากนั้น ตักอย่าง
ตักสารอย่างละ3ช้อน
ละ ตัก สารอย่างละ3ช้อน
ผสมกัน
ผสมกันนำลงไป เล็กน้อย
หยดน้ำลงไปเล็กน้อยแล้วก็
หยดน้ำลงไปเล็กน้อย
ค่ะ
แล้ว คนให้เข้ากัน สังเกตการ เปลี่ยนแปลง
หยิบขวดมา
และบันทึกผล
ขวดหยิบมาเออ
เก่งมากค่ะต้าขั้นตอนที่3ทำอย่างไรคะ
สังเกตน้ำส้มสายชู ผง ฟู
มานี่มานี่ยุ่งทางนู้น
ในแก้ว และ สัมผัสข้างแก้วแต่ละใบ
มีนักแสดงประกอบนะคะ
บันทึก ผลริน น้ำส้มสายชู ลงใน ขวดแก้วประมาณ
1 ใน 3ของขวด
จากนั้นตักผงฟูใส่ลูกโป่ง2ช้อน แล้วน
นำลูกโป่งครอบปาก
ำลูกโป่งครอบปากขวดแก้วยก ลูกโป่งขึ้นเพื่อให้ผงฟู
ต่อ
ตกลงในขวดสังเกตการเปลี่ยนแปลงค่ะ
โอเคค่ะแล้วอย่างนั้นเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะถ้าหากนักเรียนมีอุปกรณ์เหมือนคุณครูนะคะนักเรียนสามารถทดลองไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้สังเกตน้ำปูนใสและสารละลายผงฟูค่ะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรน้องต้าคะน้องต้าสังเกตเลยค่ะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ ยกมาดูได้เลยค่ะยกมาดูที่ตาเลย ค่ะแล้วเอาไปเพื่อให้พี่ๆดูนะคะว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก่อนนะคะ อ้าวพี่ๆดูนะคะน้ำปูนใสมีลักษณะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก่อนนะคะแล้วก็ดู สารละลายผงฟูค่ะพี่ๆสังเกตนะคะน้องต้าคิดว่าทั้งสองอย่างนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ
ต้าสังเกตแล้วค่ะว่า ทั้งน้ำปูนใสและสารละลายผงฟูเป็นของเหลวใส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ผิวภาชนะมีอุณหภูมิ เป็น อุณหภูมิปกติ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปลองผสมกันนะคะว่าเมื่อนำน้ำปูนใสและสารละลายผงฟูมาผสมกันจะเกิดอะไรขึ้นคะน้องต้าเทได้เลยค่ะเทเลยค่ะ เทอีกค่ะ พอค่ะ น้องต้าคนได้เลยค่ะ คนๆค่ะยกขึ้นมาคนเลยค่ะ หนูยกขึ้นมาคนเลยลูก เอาไปให้พี่ๆดูนะคะว่า เอาไปให้พี่ๆดูนะคะว่า มันเกิดอะไรขึ้นค่ะ น้องต้าลองดูนี่คะว่า อันนี้ น้องต้าและเพื่อนๆนะคะ พี่ๆดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะเมื่อผสมสารละลายผงฟูกับน้ำปูนใสค่ะน้องต้าคะมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดเป็นไงคะ
เกิดตะกอนสีขาว อุณหภูมิปกติค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะเป็นที่น้องต้าทำเมื่อกี้อันนี้ค่ะเป็นอันที่ครูฝนลองทดลองทำไว้แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่นะคะสังเกตว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นคะด้านก้นของตะกอนเนี่ยค่ะ เพื่อนๆสังเกตนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น น้องต้าคิดว่ามันเกิดสารใหม่ขึ้นไหมคะ
เมื่อผสมน้ำปูนใสกับสารละลายผงฟูมี สารใหม่เกิดขึ้นคือตะกอนสีขาวเพราะ สารเดิมมีลักษณะเป็นของเหลวใสแต่ เมื่อผสมกันแล้วได้สารที่เป็นของแข็งสี ขาวซึ่งไม่เหมือนกับสารเดิมจึงน่าจะ เป็นสารใหม่
ค่ะตอนที่2นะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องต้านะคะสังเกตแอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะหยิบขึ้นมาเลยค่ะสังเกตนะคะสังเกตก่อนสังเกต ค่ะดมกลิ่นค่ะ จับข้างๆภาชนะค่ะ มีลักษณะเป็นอย่างไรเอาวางลงก่อนค่ะหยิบปูนขาวขึ้นมาดูค่ะ สังเกตนะคะแล้วก็จับก้นภาชนะค่ะสังเกตอุณหภูมิ ดมกลิ่นค่ะหลังจากนั้นนะคะเอาไปให้เพื่อนๆดูบ้างค่ะว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะแอมโมเนียมคลอไรด์นะคะมีลักษณะเป็นอย่างไรคะน้องต้า
แอมโมเนียมคลอไรด์เป็นของแข็งเป็นเกล็ดมี สีขาว ขุ่นไม่มีกลิ่นผิวภาชนะมี อุณหภูมิปกติส่วนปูนขาว เป็นของแข็งเป็นผง สีขาวไม่มีกลิ่นผิวภาชนะอุณหภูมิปกติค่ะ
ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะเอาทั้งสองสารนี้นะคะไปผสมกันค่ะ น้องต้าไปผสมเลยค่ะ
อย่างละ3ช้อน
ค่ะ ตักสารอย่างละ3ช้อนนะคะ ใส่ในบีเกอร์นี้ค่ะ ใส่เลยค่ะ 1 2 3อ่ะ เอาปูนขาวใส่มั่งค่ะ 2 3อ่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยลูก
เหยียบขวดเอ้ยขวดใส่นี่แล้วลูกเหยียบปืน
มีกลิ่นแล้วใช่ไหม อ่ะนักเรียน น้องต้าคะ น้องต้าลอง ดมกลิ่นดิคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เป็นไงคะ ดมใกล้ๆ แล้วก็โอ้ไม่ให้ดมไปนั้นค่ะพัดเป็นไงคะ ฉุนเลย เอาไปให้พี่ๆดูบ้างคะ ค่ะ เมื่อนำสาร2ชนิดค่ะ แอมโมเนียมคลอไรด์กับปูนขาวมาผสมกัน เกิดอะไรขึ้นคะต้า
มีแก๊สกลิ่นฉุนและผิวด้านนอกภาชนะเย็นลงค่ะ
เย็นค่ะ อ่ะ ค่ะ น้องต้าคิดว่ามันเกิดสารใหม่เกิดขึ้นไหมคะ
แก๊สมีกลิ่นฉุน แสบจมูก ต่างจากสารเดิม เพราะสารเดิม มีลักษณะ เป็นของแข็ง สีขาว และไม่มีกลิ่นฉุนทั้งคู่จึงน่าจะเป็นสารใหม่
ได้กลิ่นฉุนมากเลย ตอนที่3นะคะ เราจะมาสังเกต น้ำส้มสายชูและ ผงฟูค่ะ มีลักษณะเป็นอย่างไร น้องต้าคะมาเลยค่ะ ค่ะสังเกตค่ะน้ำส้มสายชูค่ะสังเกตสีลักษณะ ค่ะ อุณหภูมิ ลองจับนะคะ ค่ะสังเกตกลิ่นค่ะ ลองดมกลิ่นเลยค่ะ อ่ะวางลงค่ะ สังเกตต่อไปนะคะผงฟูค่ะ สังเกตลักษณะ อุณหภูมิค่ะ แล้วก็กลิ่นค่ะ เอามาใกล้ๆจมูกจ้า ค่ะเอาไปเพื่อนๆดูได้หน่อยนะคะ น้ำส้มสายชูมีลักษณะเป็นอย่างไรคะต้า
น้ำส้มสายชูเป็นของเหลวใสไม่มี สี มีกลิ่นฉุน ผิวภาชนะ มีอุณหภูมิปกติส่วน ผงฟูเป็นของแข็ง เป็นผงสีขาวไม่มีกลิ่น ผิวภาชนะ อุณหภูมิปกติค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราลองไปทดลองกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นน้องต้าถือไปเลยค่ะ
ค่ะ เอาช้อน
ขั้นตอนแรกนะคะเราจะ ใส่ น้ำส้มสายชูค่ะเศษ1/3ของบีเกอร์นะคะ เศษ1/3ของขวดปากแคบ อุ้ย
หกหมดแล้วค่ะ
หกหมดแล้วนะ
แล้วก็
อ่ะ จากนั้น น้องต้าขอทิชชู่หน่อยจ้ะ
ทิชชู่เหรอ
ค่ะ อ้าวเอาแค่แผ่นเดียวค่ะ เอาเพื่อนๆสังเกตนะคะเราจะเอา นะเอาผงฟูนะคะ ใส่ไปในลูกโป่งค่ะโดยที่
กี่ช้อนคะ
เทไปหมดเลย จากนั้นเราจะมาใส่ บริเวณ ปากขวดนะคะต้าจับขวดไว้ลูก หนูมาที่ลูก เราจะมาสังเกตกันนะคะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นค่ะเพื่อนๆสังเกตนะคะเราจะเทแล้วนะคะ1 2 3เอานะคะ เทไปหมดเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตสิคะตั้งใจสังเกตนะคะมันเกิดอะไรขึ้น ลูกโป่งเป็นไงลูก ลูกโป่งมันเป็นไงมันจะ พองขึ้นใช่ไหมคะแสดงว่ามันมีแก๊สขึ้นมา เพื่อนๆดูนะคะเอาไว้เพื่อนๆดูใกล้ๆ
ว้าวอันนี้วิทยาศาสตร์จุดสุด
สุดๆเลยนะคะน้องบอกว่าวิทยาศาสตร์สุดๆนี่ค่ะ มันจะมีแก๊ส ขึ้นมานะคะ
แล้วก็จะมีเสียง
มีเสียงด้วยเหรอ
ฟืฟืฟื
เสียงฟูๆอ่ะเอามาวางนี่ก่อนนะคะ มันมีแก๊สเกิดขึ้น
ทำไม
น้องต้าคะ น้องต้าคิดว่ามันเกิดสารใหม่เกิดขึ้นไหมคะ เมื่อผสมผงฟูกับน้ำส้มสายชูค่ะจะมีเกิดสารใหม่ขึ้นไหมคะ
เมื่อผสม ผงฟูกับน้ำส้มสายชู มีสารใหม่เกิดขึ้น คือแก๊ส เพราะสารเดิม คือ ผงฟูมีลักษณะเป็น ของแข็ง สีขาวและ น้ำส้มสายชู เป็นของเหลวใส แต่เมื่อผสมกันแล้วได้สาร ที่เป็นแก๊สซึ่งไม่เหมือนกับ สารเดิมจึง น่าจะเป็นสาร ใหม่ค่ะ
ค่ะว่านักเรียนกำลังทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไร สามารถส่งคำถามมาที่ Facebook กลุ่มหรือไลน์กลุ่มได้นะคะ
จะมีเพื่อนๆคอยตอบอยู่ค่ะ
ให้นักเรียนทำกิจกรรม รู้อะไรในเรื่องนี้นะคะ ในหน้า 116 และ 117 ค่ะ ขณะนักเรียนทำนักเรียนสามารถกดหยุดพักเพื่อ ทำและเมื่อนักเรียนทำเสร็จนะนักเรียนสามารถกดเล่นต่อได้เลยค่ะคิดว่านักเรียนคงอ่านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ การระบุว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงนั้นจะต้องเกิดสารใหม่ที่มีคุณสมบัติแตกต่างจากสารเดิม ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากการเกิดฟองแก๊ส เกิดตะกอน มีกลิ่นฉุน และมีอุณหภูมิสูงขึ้นหรือลดลงค่ะ ให้นักเรียนอ่านฉันรู้อะไรในบทนี้ในหน้า 118 ในขณะที่นักเรียนอ่าน นักเรียนสามารถ กดพัก เมื่อเรียนอ่านเสร็จ นักเรียนสามารถกดเล่นต่อได้เลยค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 การเปลี่ยนแปลงทางเคมีหน้า 119 ลงในสมุดเป็นการบ้าน และส่งคำตอบมาที่ Facebook กลุ่มหรือไลน์กลุ่ม วันนี้ครูฝนและน้องต้าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย